มีคำกล่าวว่าอาหารที่ดีต้องมาจากดินที่ดี ดินที่ดีจึงก่อกำเนิดชีวิตที่ดี แม้ชีวิตคนเราไม่ได้เกิดจากดิน แต่ชีวิตอยู่ได้เพราะดิน อาหารแต่ละชนิดก็มาจากดิน อาหารส่วนใหญ่ก็คือพืช พืชก็มาจากดิน ดังนั้นวันนี้เป็นวันดินโลก ท่านผู้ว่า ท่านปลัดจังหวัด ท่านพัฒนาชุมชนจังหวัด ได้ร่วมกันสร้างงานวันดินโลก ขึ้นที่ศาลากลางจังหวัด ภายในงานก็มีร้านค้าต่างๆ เป็นทั้งกลุ่มเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอาชีพ กลุ่มสินค้าโอท็อป มาร่วมจำหน่ายสินค้ากันอย่างคับคั่งเหมือนเดิม ในทุกวันอังคารต้นเดือนและวันอังคารสิ้นเดือน ในขณะเดียวกันก็เป็นงานวันดินโลกด้วยเหมือนกัน ดังนั้นดินเป็นจุดกำเนิดของแหล่งอาหารจำพวกพืช ดังนั้นดินที่ดีย่อมเป็นอาหารที่ดี ฉันใดก็ฉันนั้น อาหารดีๆอย่างเนี้ยมีได้ที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทุกวันศุกร์วันอังคาร เหล่ากลุ่มเกษตรกรต่างๆ ก็รวมตัวกันนำสินค้ามาขาย นำมาผลิต นำมาจัดจำหน่าย มีสินค้าหลากหลายให้เลือก เป็นสินค้าดีที่มีคุณภาพดี ผ่านโอท็อป ผ่านวิสาหกิจชุมชนมาแล้ว และถูกเลือกสรรมาอย่างดีจากพัฒนาชุมชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาเป็นกำลังใจให้กับกลุ่มสินค้าโอท็อปและวิสาหกิจชุมชนต่างๆ ที่ศาลากลางแห่งใหม่แห่งนี้ มาเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้ากลุ่มเกษตรกรกันนะครับ ขอได้รับความขอบคุณจากละออฟาร์ม